คันที่สองนะพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ บ้านนิคมหนองจานมันบ่ นิคมหนองจานนะครับสามสิบหกแรงคันที่สองนะครับตัวนี้ ยังไง เดี๋ยวค่อยต่อขังเอา ปาดต่อขัง สามสิบหกแรงนะครับตัวนี้ชุดแยกระบบสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเด้อเนาะ สีน้ำเงิน คันมหันสีสมนะครับชุดปากตัก ตัวนี้แยกระบบนะครับกระบอกง่ายๆนะครับผม นะครับมีสายไฮดรอลิกมาใหม่เบิดนะครับใบดันเขาก็ยังใส่ได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี่อย่าง ผู้บ่าวชิ้นไปทางไหน ฮะลูกชิ้นไปทางไหนของน้ำ โอ้ยบอกเขามาจากบ้านคันมาหันไว้ เออ จะได้จวดจวดนะวะ รถเรามีสองคันนะครับนี่ อีกคันหนึ่ง จอห์นเดียก็ติดได้นะครับเด้อจอห์นเดีย อันนี้หกเจ็ดสิบห้าแรงตัวนี้แม่นบ่ เจ็ดสิบห้า ต่อติดสูงสุดจากจากจากแรง ติดติดมา หกสิบห้าเด้ แม่นบ่ อืม แต่ว่ามันก็ซ้ำกันแหละพี่น้องมันติดแตกต่างกันเฉพาะล้อกับกำลังของเขานะครับนอกนั้นคือกันเบิดเลยนะครับ พวกยันมาเอ้ยพวกจอห์นเดียนะครับ ประมาณจักชั่วโมงกว่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องสีน้ำเงินนะครับ สามสิบหกแรงนะครับเดี๋ยวที่ให้น้องเขานะครับทดสอบ ด้วยตัวเองเลยนะครับผม พูน ยกเบิ้งบัดนี้นี่ นี่ ที่ไปยกใส่หยังตะลี่เด้ถอยหลังก็ได้ละ ถอยหลังไปเลย นะครับ เอาไปยกเบิ้งก็ได้ ครับงามนะครับงามสามสิบหกกะสวยได้นะครับ
เอาชุดไปเอาชุดไป เอาชุดด้วย จังทำไหน
สูงมากนะครับ พอแล้ว เอาไปเทียบกับสลีก็ได้ตัวพุ่น สลีเฮา สามสิบหกแรงนะครับผมอยู่ที่นะครับอำเภอโนนสังจังหวัด ไอ้หนองบัวลำภูนะครับพี่น้องเด้อ เออนะครับ นี่ระบบน้ำมันนะครับผม ลองระบบน้ำมันนะครับ วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นนะครับเพิ่งเพิ่งเกณฑ์ทหารไปเมื่อวานนี่ครับ วัยรุ่นขับเองเลยนะครับพี่น้อง ยาหนานานแล้ววานแล้วตัว <laughs> มึงบักขาดหนา ยาหนามึงยาหนา เอ้ยหมูกันหมูกัน นะครับลองสลีน้อยนะครับ ยกเบิ้งดูมันเลยสลีบ่ <laughs> นะครับเพิ่นมีปลายางนะครับบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อนะครับปลายางหลายอย่างหลายแนวนะครับ ยกเบิ้ง นั่นละ สวยๆนะครับน้อง